ครับผมสวัสดีครับนะทัศนวิทย์ ชาแนล เด้อมื้อนี้นะพอดีมาเว้าเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ผมอยู่ภายในจังหวัดศรีสะเกษผมเว้าพื้นบ้านผมนี่แหละนะ บ้านผมเกิดที่อยู่บ้านหนองม้าตำบลหนองม้าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะ ที่พูดที่มาเว้าฮอดตอนนี้คือ ผมว่าอำเภอผมนี่เป็นอำเภอน้อยๆมีแค่5ตำบลนะ มีตำบลโดด นะมีตำบลหนองม้ามีตำบลผือใหญ่และตำบลเสียวแล้วก็ตำบลอีเซ มีแค่5ตำบล นะครับแต่ความเจริญรุ่งเรืองก็ถือว่าสุดยอด นะสุดยอดนะครับ ก็คือหนึ่ง ที่เห็นก็คือเศรษฐกิจดีกันไหนนะก็มีวัด ไตรสามัคคีสามารถดึงดูดเศรษฐกิจเข้ามา2วัดบันโดดนะที่เห็นชัดๆ ตัวนี้นะครับอีกเรื่องนึงก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ ผมเคยไปหลายอำเภอมาแล้วนะแต่เป็นอำเภอเล็กๆนี่อำเภอน้อยๆเนี่ย อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนี่เป็นอำเภอน้อยๆแต่ว่ามีเซเว่น3เซเว่น นะ3เซเว่น <laughs> แล้วก็มี อะไรทวีกิจว่าเสือนี่2ทวีกิจ นะแล้วก็มี CJ 1นะ CJ เขาลงทุกอำเภอเลยแต่ว่าเซเว่นเนี่ยมี3นี่ มันถือว่าเศรษฐกิจนี่ว่าสุดยอดอะของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นะก็ถือว่า เป็นระบบเศรษฐกิจที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านรถผ่าน มีโรงเรียนมัธยมนะ2โรง มัธยมประจำอำเภอเลยครับ มีโรงเรียนไตรมิตร วิทยาคมกับโรงเรียนโพธิ์ศรีสุวรรณ มี2โรง นะอย่างอำเภอใหญ่ยกตัวอย่างเพราะว่าเพิ่นยังโรงเรียนประจำอำเภอเพิ่นของ อุทุมพรก็มีกำแพงอย่างใหญ่ๆเมืองจันทร์ก็มีโรงเรียนวรคุณ นะครับตัวนี้แต่ว่าโพธิ์ศรีสุวรรณมีโรงเรียนประจำอำเภอที่โรงเรียนใหญ่มี2โรง นะโรงเรียนมัธยมใหญ่ นะครับมีโรงพยาบาลก็1แห่งธรรมดาประจำอำเภอก็ถือว่าเป็นระบบเศรษฐกิจที่ดีเพราะเป็นทางผ่าน นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีไฟแดง นะไฟแดงแล้วก็เป็นศูนย์จุดรวมการค้านี่มีอยู่3หม่องที่เห็นได้ชัดหนึ่ง เกิดว่าสี่แยกโศกหิน สี่แยกโศกหินแถวทางเข้าบ้านน้องหงอกน้องกอง2สี่แยกอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นี่3สี่แยกบ้านอีเซ นี่คือจุดร่วมเศรษฐกิจเนี่ย ที่เป็นจุดใหญ่ในร่วมเศรษฐกิจใหญ่ อยู่นี่นะแล้วก็มีสี่แยกไฟแดง2ไฟแดง นะบางอำเภอผมมีไฟแดงไหนอ่ะ นะในตัวจังหวัดศรีสะเกษบางอำเภอไม่มีในตัวอำเภอไม่มี ไฟแดงก็มี นะ นี่เราเรียกว่ามันเป็นระบบ ถือว่าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดี นะแต่สิดีสู่ไผหมู่แต่ว่าจะไปเทียบกับอำเภอเมืองอำเภอกันทรลักษ์เทียบบ่ได้นะอำเภอเมืองเขาก็เป็นอำเภอใหญ่อำเภอกันทรลักษ์ก็เป็นอำเภอใหญ่ อำเภออะไรขุนหาญขุขันธ์พวกนี้เป็นอำเภอใหญ่ไปแล้วราศีสไลด์นี่เป็นอำเภอใหญ่แต่โพธิ์ศรีสุวรรณนี่เป็นอำเภอเล็กๆนะแต่เล็กนะ แต่จะไปเทียบกับอำเภออื่นแต่ว่าอำเภอนี้หน่อยถือว่าเศรษฐกิจดีสนิทถือว่าภูมิใจ นะภูมิใจใน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับผมคลิปนี้ก็มาแค่ความในใจนะว่า เป็นคนอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ภูมิใจในตัวอำเภอตัวเอง นะครับผมคลิปนี้แค่นี้ละวอยฟังซื้อครับมาระบายซื้อครับ